สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังหนังสือภาษาไทยมานีมานะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เล่มที่สองกันค่ะ สำหรับเล่มที่สองมีทั้งหมดสิบห้าบท คือบทที่สิบหกถึงบทที่สามสิบ เราไปฟังกันเลยนะคะ บทที่ยี่สิบห้าท่องเมืองไทย เมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์พ่อของสมคิดพาเขาไปเยี่ยมปู่ที่จังหวัดภูเก็ต ลุงกับวีระไปดูพันไม้ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพชรกับแม่ของเขากลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานี พอถึงวันจันทร์ สมคิดนำเปลือกหอยสวยๆหลายชนิดมาฝากเพื่อนทุกคนในชั้น นำพัดไม้จันทร์ซึ่งมีกลิ่นหอมมาฝากมานีชูใจดวงแก้ว และนำแผ่นหนังตะลุงมาฝากปิติวีระและมานะ พอรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ สมคิดชวนเพื่อนๆที่สนิทไปนั่งคุยกันที่ใต้ต้นประดู่ มานีชวนจันทรไปด้วย วีระมานะและเพชรก็มาสมทบ วีระมีเครื่องเขินเป็นจอกเล็กๆส่วนเพชรมีครุเล็กๆมาฝากเพื่อน จันทรได้รับของฝากก็ดีอกดีใจ เพราะเขาไม่เคยได้รับของฝากจากใครเลย เพื่อนๆขอให้สมคิด วีระและเพชรเล่าเรื่องที่พวกเขาไปต่างจังหวัดให้ฟัง สมคิดเริ่มเล่าว่า ฉันไม่มีเวลาศึกษาสภาพภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตมากนัก ฉันคิดว่าสัญลักษณ์ของภูเก็ตน่าจะเป็นอนุสาวรีย์ท้าวเทพสตรีและท้าวศรีสุนทร ซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งความรักชาติบ้านเมืองของชาวภูเก็ต ฉันไปถึงบ้านปู่ตอนเช้าวันเสาร์ เพราะออกเดินทางตั้งแต่บ่ายวันศุกร์ อาการป่วยของปู่ดีขึ้นมาก ที่เคยชาตามมือและเท้าค่อยๆทุเลาไปแล้ว ปู่ให้แพทย์รักษาและใช้วิธีทางไสยศาสตร์ช่วยอีกด้วย หมอบอกว่าท่านทำงานคร่ำเคร่งและหักโหมมาแต่หนุ่ม ที่บ้านของปู่เพิ่งทำบุญบ้านเสร็จใหม่ๆยังมีสายสิญจน์พันอยู่รอบบ้าน ฉันนั่งคุยกับปู่ ปู่ชมว่าฉันฉลาดมีชาวดี ลุงพาพ่อกับฉันนั่งรถเที่ยวรอบๆเกาะ ลุงเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังสนุกดีที่ภูเก็ตมีหาดทรายสวยๆหลายแห่ง แต่ได้ลงเดินเที่ยวที่หาดสุรินทร์แห่งเดียว ฉันเห็นแล้วถึงกับตะลึงพึงเพลิด อยากให้พวกเธอได้ไปเห็นเหลือเกิน เพราะมันสวยมากจนฉันพรรณนาไม่ถูกว่าสวยอย่างไร ฉันชอบเข้าไปดูในโรงงานทำเครื่องมุกของปู่ ซึ่งลุงเป็นผู้ดำเนินงานอยู่ เขาทำเป็นอัฒจันทร์ไว้ตั้งสินค้าที่ผลิตได้เพื่อคัดออกขาย มีทั้งเครื่องใช้และเครื่องประดับสวยงามเต็มไปหมด ลุงอนุญาตให้ฉันเลือกมาฝากแม่ ฉันเลือกไม่เป็น ลุงจึงเลือกให้ มีต่างหู เข็มกลัด แหวนและสร้อยคอ แม่ชอบใจมาก เธอน่าจะเอามาฝากฉันบ้าง ชูใจพูดเปรยๆพลางหัวเราะ สมคิดพูดว่า เธอยังเด็กอยู่ ไม่ควรสวมเครื่องประดับหรูหรานะ ชูใจ แล้วเพื่อนๆให้เพชรเล่าเรื่องการเดินทางของเขาบ้าง เพชรเล่าว่าเรื่องของเขาตรงกันข้ามกับสมคิด เพราะจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีทะเล มีแต่ป่าและภูเขา ความเป็นอยู่ของคนส่วนใหญ่ค่อนข้างจะแร้นแค้นกว่าคนในภาคอื่นๆ แต่คนอีสานทรหดอดทนมาก บ้านเดิมของเขาเป็นตำบลเล็กๆ ชื่อตำบลตาดทอง ขณะนี้พวกตา ลุง ป้า และน้าของเขายังทำนาอยู่ที่นั่น แล้วเพชรก็เล่าถึงพระธาตุเจดีย์องค์หนึ่งที่ตำบลตาดทองชื่อ พระธาตุกล่องข้าวน้อย เป็นเจดีย์ที่มีลักษณะคล้ายกล่องใส่ข้าวเหนียว มีตำนานเล่ามาว่า แม่กับลูกชายคู่หนึ่งมีอาชีพทำนา ลูกชายไปทำนาที่ทุ่งตาดทอง แม่หุงหาข้าวปลาตามมีตามเกิดไปส่งลูกทุกวัน วันหนึ่งแม่ไปส่งข้าวลูกสายไป เพราะเพิ่งหาอาหารได้ ลูกหิวจัดเห็นกล่องข้าวเหนียวที่แม่ถือไปใบเล็กนิดเดียว ก็บันดาลโทสะต่อว่าต่อขานแม่ ว่านำอาหารมาให้เขาน้อยไป ถึงแม้แม่จะบอกว่าเอามาเท่าเดิม ขอให้กินดูก่อน ถ้าไม่พอแม่จะกลับไปหามาใหม่ ลูกชายก็ไม่ฟัง ควาแอกน้อยไถนาได้ก็ปรีเข้าตีแม่จนตาย เมื่อแม่ตายแล้วเขาจึงกินข้าว แต่กินเท่าไรก็ไม่หมด เขาสำนึกได้ว่า ความหิวทำให้ขาดสติ บังเกิดโทสะจริตจนฆ่าแม่ตาย เขาเสียอกเสียใจมาก จึงสร้างพระธาตุเจดีย์องค์นี้ขึ้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้แม่ของเขา คนทั้งหลายจึงเรียกพระธาตุเจดีย์นี้ว่า พระธาตุกล่องข้าวน้อย เรื่องคล้ายกับตำนานพระปฐมเจดีย์นะ วีระพูด ลุงเคยเล่าให้ฉันฟังว่า ผู้ที่สร้างพระปฐมเจดีย์ก็สร้างเพื่อไถ่บาป และอุทิศส่วนกุศลไปให้บิดา ซึ่งถูกเขาฆ่าตายเช่นกัน โธ่เอ๋ย ทำไมเขาจึงฆ่าพ่อแม่ได้ลงคอหนอ มานีรำพึงด้วยความรู้สึกสลดหดหู่ใจ จันทรเห็นมานีมีท่าทางไม่สบายใจ จึงขยับเข้าไปใกล้ๆเอาแขนโอบกอดพลางพูดปลอบว่า มันเป็นตำนานเรื่องเล่าต่อกันมาดอกนะมานีอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ มานีอย่าคิดมากสิจ๊ะ เพื่อนๆเห็นกิริยาท่าทางละมุนละไม และน้ำเสียงแสดงความรักและห่วงใยเพื่อนของจันทรแล้วต่างตื้นตันใจ แม้ว่ารูปร่างของจันทรอัปลักษณ์ขี้ริ้วขี้เรแต่เขามีน้ำใจดี วีระเล่าเรื่องการไปจังหวัดเชียงใหม่ให้เพื่อนฟังว่า จังหวัดเชียงใหม่สวยงามน่าเที่ยวมากบ้านเมืองสวยงามอากาศดีเพราะอากาศดีนี่เองทำให้พืชพันธุ์ต่างๆงอกงามมากและได้ผลดี มีพันไม้แปลกๆแม้พันไม้เมืองหนาวก็สามารถปลูกได้ผล ลุงซื้อลำไยพันธุ์ดีมาลองปลูกที่สวนหลายกิ่ง ลุงชวนเขาขึ้นไปนมัสการพระธาตุที่ดอยสุเทพเขาก็ไม่บิดพริ้วเลยเพราะอยากจะได้เห็นอยู่นานแล้ว ลุงพาเขาไปชมพระตำหนักภูพิงราชนิเวศไปชมสวนท้อ และพันไม้เมืองหนาวหลายอย่างเขาเห็นชาวเขาเผ่าต่างๆลุงเล่าว่าชาวเขาแต่ละเผ่ามีลัทธิไม่เหมือนกันบางเผ่าก็นับถือผีสางเทวดาเชื่อเวทมนต์คาถา วีระเห็นควานช้างบังคับช้างให้ทำงานด้วยบนยอดดอยมีหมอกปกคลุมอยู่ทั่วไป ก่อนขึ้นไปบนดอยเขาได้สักการะรูปปั้นครูบาศรีวิชัยด้วย วีระเล่าประวัติครูบาศรีวิชัยว่าท่านเป็นพระเถระที่มีคนนับถือและเลื่อมใสมาก ท่านมีส่วนสำคัญในการบูรณะบำรุงพระธาตุดอยสุเทพเป็นอันมากเพราะเป็นผู้นำประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ทำถนนจากเชิงดอยขึ้นไปจนถึงบันไดพระธาตุโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการเลย ก่อนนี้ใครจะขึ้นไปนมัสการพระธาตุจะต้องเดินทางด้วยเท้าเส้นทางที่ขึ้นไปก็ยากลำบาก กว่าจะขึ้นถึงองค์พระธาตุกินเวลาถึงห้าชั่วโมงแล้วต้องนอนค้างคืนบนดอยด้วยเพราะกลับลงมาไม่ทันทำให้เสียเวลาและได้รับความลำบากในการลำเลียงเสบียงอาหารด้วย เมื่อครูบาศรีวิชัยนำประชาชนทำถนนให้รถยนต์วิ่งขึ้นได้ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวก็ขึ้นไปถึงองค์พระธาตุ ต่อมาทางราชการจึงได้บูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุและเสริมแต่งให้ถนนดีขึ้น ครูบาศรีวิชัยเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา ความร่วมมือร่วมใจกัน ประชาชนจึงสร้างรูปปั้นของท่านไว้ที่เชิงดอยสุเทพ เพื่อเป็นอนุสาวรีย์ไปชั่วนิรันดร์ ฉันรู้สึกว่าวันนี้ได้ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยทีเดียว ดวงแก้วพูด จริงสินะ ไปเหนือไปใต้และไปอีสาน แถมได้ฟังเรื่องแปลกและสนุกดีอีกด้วย มานะเสริม จันทรพูดว่า ฉันไม่เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดเลย พอคิดว่าจะไปก็ชั่วทุกที เพราะง่อยเปรี้ยเสียขาไปไหนไม่ทันเขา ฉันเคยเที่ยวงานวัดโดนคนเหยียบเลยเข็ดหลาบไม่อยากไปไหนอีก เฮ้อ เกิดมาอาภัพเสียจริง จันทรถอนใจพลางลูบขาของตน คราวนี้มานีกับชูใจช่วยกันปลอบว่า ถึงอย่างไรจันทรก็เป็นคนดี เพื่อนฝูงทุกคนรักใคร่ ลายมือของจันทรสวยที่สุดในโรงเรียน เวลาครูใหญ่ต้องการลายมือสวยๆ ต้องมาให้จันทรเขียนทุกที เธอรู้ไหม ครูกมลยังชมว่า ลายมือเธออย่างกับลายมืออาลักษณ์แน่ มานีพูด จันทรหัวเราะออกมาได้ ถ้าเธอยังไปเที่ยวไม่ได้ อ่านหนังสือสิจ๊ะ จันทร เธออยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไปบอกครูบรรณารักษ์ รับรองว่าเธอจะสนุกสนานไม่แพ้การเดินทางไปจริงๆ ชูใจแนะนำ ปิตินั่งเงียบๆฟังเพื่อนพูดคุยกันอยู่นานแล้ว ได้ยินชูใจแนะนำจันทรจึงแกล้งขัดขึ้นว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ ชูใจ แล้วเขาก็หันไปยิ้มกับจันทรพลางพูดว่า ถ้าเจ้านินยอมให้ขี่เมื่อไร ฉันจะพาเธอไปเที่ยวแถวใกล้ๆอำเภอของเรานะ จันทร จันทรหันมายิ้มขอบใจปิติ